เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ แบบแผนธรรมเนียม เนื่องด้วยการมีพระมหากษัตริย์รัชกาลใหม่ เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ประการหนึ่งคือ การสร้างตราประจำรัชกาลสำหรับเงินตราที่ใช้หมุนเวียน นับแต่ยังเป็นเงินโบราณพดด้วง จนถึงเหรียญกษาปณ์ ซึ่งภายหลังได้ขอพระราชทานสร้างเป็นเหรียญที่ระลึกด้วย สำหรับเหรียญบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อพุทธศักราช 2454 เป็นคราวแรก ใช้ห้อยกับแพรแถบ ประดับอย่างเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้ ตามปกติรูปแบบเหรียญบรมราชาภิเษกด้านหน้าเป็นพระบรมรูป มีอักษรพระปรมาภิไธยที่ริมขอบได้มีราชประเพณีสร้างเหรียญบรมราชาภิเษกสืบมา